วิดีโอนี้มาแนะนำห้องพักที่โนรีปาล์มอินครับเราเข้าไปดูในห้องนะครับห้องกว้างขวางครับมีทั้งพัดลมและแอร์นะครับพัดลม 2,500 บาทต่อเดือนครับแอร์ 3,300 บาทต่อเดือนนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเพราะว่าในห้องก็มีเตียงนะครับมีเตียงนอนตู้เสื้อผ้าให้แล้วนะครับคุณก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วก็มีอันนี้เป็นซิงค์ล้างจานซิงค์ล้างมืออะไรต่างๆได้ห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับ แต่ว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับก็จะแตกต่างตรงที่ว่ามันไม่มีห้องครัวนะครับมันไม่มีห้องครัวก็คือเหมาะสำหรับคนที่ ซื้ออาหารจากภายนอกมารับประทานนะครับ มันจะทำเองไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีห้องครัวแต่ว่านอนสบายนะครับเราไม่ต้องไปซื้อเตียงเพิ่มเราไม่ต้องไปซื้อตู้เสื้อผ้าเพิ่มเราไม่ต้องไปซื้อแอร์เพิ่มอะไรเงี้ยนะครับก็เข้าอยู่ได้เลยครบครันตู้กระจกเห็นไหมฮะเตียงนอนพัดลมแอร์อะไรต่างๆมีครบแล้วก็ฟรี Wi-Fi ด้วยนะครับที่จอดรถก็ฟรีครับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้ได้เลยนะครับโนรีปาล์มอินนะครับอยู่ซอยหลัง เขาเรียกอะไรตรงนี้ตลาดบ่อยางนะครับเนี่ยฮะมาจากตลาดบ่อยางอยู่ตรงโค้งนี้ขวามือนะฮะถ้าข้างหน้านี่ไปทะลุโรงงานไลออนเครือสหพัฒน์นะครับเข้ามาจากหน้าโรงงานไลออนปุ๊บ เนี่ยฮะ ซ้ายมือเนี่ยครับโนรีปาล์มอินมีทั้งห้องพักรายเดือนแล้วก็รายวันมาอยู่กันได้เลยนะครับ